ครับก็ก่อนอื่นขอสวัสดีทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้จัดงานที่ให้เกียรติเชิญเรามาในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นก็หัวข้อของวันนี้จะเกี่ยวกับบอร์ด Raspberry Pi แต่ก่อนจะพูดถึงเจ้าบอร์ด Raspberry Pi นะครับ เรามาดูคำถามตรงนี้ก่อนว่า สมมุติว่าคอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนะครับ ถ้ามันตัวเล็กลง มีความสามารถใกล้เคียงกับคอมพิวเตอร์ที่เราใช้ และตัวมันเล็กลงเหลือเพียงขนาดเท่า ฝ่ามือเรา เราจะสามารถเอามันไปทำอะไรได้บ้างครับ อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ เรามาพูดถึงพระเอกของเราวันนี้ก่อน ก็คือเจ้าบอร์ด Raspberry Pi ตัวนี้นะครับ โจทย์มันมีอยู่ว่า Raspberry Pi เนี่ยมันเหมือนกับคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งแหละครับ ที่ถูกย่อขนาดลงมา โดยปกติคอมพิวเตอร์ที่เราใช้งานเนี่ย มันก็มีขนาด ใหญ่ใช่ไหมครับ เพื่อเราใช้งานแล้ว ถ้ามันมีขนาดเล็กลง ถูกลง มันจะเหมาะกับการเอามาใช้ทำอะไรได้บ้าง ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะครับสำหรับทางผม ผมก็ชื่อกฤษดานะครับ เป็นตัวแทนมาจากบริษัท Dearware System ครับ บริษัทของเราเนี่ยก็จะทำเกี่ยวกับเรื่องของการ training ก็คือเกี่ยวกับการอบรม เกี่ยวกับการอบรมไม่ว่าจะเป็นพวก Embedded System ซอฟต์แวร์ต่างๆ เป็นต้นครับ แล้วก็เรื่องของ Product and Development Service โดยจะเป็น Product เฉพาะทางที่ ไม่ใช่ซอฟต์แวร์ที่อยู่บนคอมพิวเตอร์อย่างเดียว อย่างเช่นในรูปจะเป็นซอฟต์แวร์ที่อยู่บนแพลตฟอร์ม อ่าเป็น ซี พี ยู ตระกูล ARM ครับ เหมือนกับคล้ายๆกับ Raspberry Pi ที่เราจะพูดถึงวันนี้ ก็เป็นแพลตฟอร์ม Smart Home อันนี้ไม่ใช่แท็บเล็ตนะครับ ไม่ใช่แท็บเล็ต เพียงเพราะว่าแท็บเล็ตบางทีมันจะมีฮาร์ดแวร์บางอย่างที่เราต้องการได้ไม่ครบ เราก็เลยจำเป็นจะต้องมีการออกแบบฮาร์ดแวร์ใหม่เพื่อให้มันใช้งานได้เฉพาะทาง เช่น อุปกรณ์ของเราเนี่ยมันอาจจะทำอะไรได้มากกว่าแท็บเล็ตที่เราซื้อมาใช้กันอยู่ อย่างเช่นวัดความดันได้วัด ความชื้นได้ด้วยอะไรอย่างนี้เป็นต้นครับ ก็เรามาพูดถึงตัวเอกของเรากันเลยดีกว่าครับสำหรับเจ้า Raspberry Pi ครับ Raspberry Pi เนี่ย ก็จะอยู่ในมือผมนะครับ สังเกตว่าขนาดบอร์ดของมันเนี่ยมันจะมีขนาดเล็กมาก ประมาณไม่เกินหนึ่งฝ่ามือของคนเราเท่านั้นเอง แล้วทำไมวันนี้ผมถึงอยากเอาเจ้าตัวนี้มาแนะนำครับ ทำไมถึงอยากเอามาแนะนำ เรามาดูกันก่อนครับว่า Raspberry Pi ตัวนี้มันมีข้อดีคืออะไร สังเกตจากรูปครับ สังเกตจากรูปครับ Raspberry Pi ตัวนี้จริงๆเรามองมันมันก็เหมือนคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่ง ดูจากทาง รูปเห็น ยู เอส บี port ไหมครับ อ่ามองเห็น ยู เอส บี port นะครับ เอาละเราเริ่มรู้แล้วว่า Raspberry Pi มี ยู เอส บี port แสดงว่ามันทำน่าจะทำอะไรได้ครับ มันเหมือนคอมหรอว่าเสียบเมาส์ได้ เสียบคีย์บอร์ดได้ เสียบแฟลชไดรฟ์ได้ เสียบฮาร์ดดิสก์ได้ หรือว่าเอามาต่อกล้องได้ ถูกต้องไหมครับ โอเค มันเหมือนคอมพิวเตอร์แล้ว พยายามนึกถึงคอมพิวเตอร์ครับ โดยให้มันย่อส่วนเหลือเท่านี้ ราคาลดเหลือประมาณไม่เกิน สองพัน บาทต่อหนึ่งตัว พยายามนึกภาพนะครับ คอมพิวเตอร์ที่เหลือตัวขนาดนี้ โอเคครับ มีพอร์ต ยู เอส บี ถัดต่อมาเป็นพอร์ตอะไรครับ Ethernet Ethernet หรือว่าพอร์ต แลน หมายความว่า Raspberry Pi ตัวนี้ทำอะไรได้อีกเหมือนกันครับ ต่ออินเทอร์เน็ตได้ โอเค เชื่อมต่อผ่านระบบเครือข่าย network ต่อกับ Cloud Server ต่อมาครับ ถัดมาคือ Audio Port โอเคครับ เล่นเสียงได้แน่นอนล่ะ ร้องเพลง จะเล่นทำเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม ทำอะไรก็ได้ ก็เหมือนคอมพิวเตอร์ที่สามารถต่อกับตัว speaker ได้ ถัดมาอีกอันนึงครับ มันจะเป็นพอร์ตที่หน้าตาหลายๆคนไม่คุ้นเคยนิดนึง ก็คือตัวดำๆตัวนี้ครับ ตัวดำๆตัวนี้หลายท่านอาจจะไม่คุ้นเคย ตัวนี้เรียกว่า Camera Port ครับ เป็น Camera Port หมายความว่าเจ้า Raspberry Pi เนี่ย มันมีพอร์ตสำหรับต่อกล้องพิเศษด้วย เดี๋ยวนี้เรามี demo ให้ดูด้วยนะครับ มีพอร์ตสำหรับต่อกล้องพิเศษได้ด้วย นอกเหนือจากต่อผ่าน ยู เอส บี อย่างเดียว ในพอร์ตนี้ไม่มีคอมพิวเตอร์ทั่วไปนะครับ แล้วกล้องที่ต่อผ่านทางพอร์ตนี้มันจะมีความเร็วกับ bandwidth ที่มากกว่าพอร์ต ยู เอส บี เหมาะกับการเอาไปทำงานเฉพาะด้านครับ ต่อมาคือพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ